กลับเข้ามาอยู่กันในคลิปดวงรายเดือนมีนาคม ดวงรายเดือนอีกแล้ว <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุน้ำมาคลิปสุดท้ายละ <laughs> มาก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูอ่าไม่ใช่ลัคนาราศีเอ่อ energy ของคุณในตอนนี้ หรือว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณไปแล้วเนาะส่วนไอ้ธาตุเนี่ย อ่ากรกฎพิจิกมีนเนี่ยแนะนำให้ดูเป็นลัคนาดาวจันทร์หรือว่าราศีก็ได้นะแต่แนะนำนะให้ดูลัคนาอืม มาโอเค ลัคนาหรือดาวจันทร์แนะนำอืม อ่าอู้ยไม่แหก แล้วก็มีอะไรอีกไหม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะหลังจากนั้นเราก็จะดูเป็นพวก การงานแล้วก็การหรือว่าการเรียนของคุณเนาะอืมแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักแล้วทีนี้ก็จะใช้เป็นไพ่ Oracle The Healing Oracle The Healing Spirit Spirit เนาะสองใบแล้วก็จะใช้เป็น The Book of Answer ให้คุณตั้งคำถามเองหนึ่งคำถามแล้วก็จะให้หนังสือตอบ โอเคตอนนี้คือ โอ๊ยทำไมไพ่กระเด็นบ่อยจัง <laughs> โอเคขอดู energy ของคุณหรือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นไปกับชาวลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎพิจิกมีน King of Swords Three of Pentacles The Emperor Queen of Cups Wheel of Fortune โอ้โหธาตุน้ำหนักสุดเลย อ๋ออะไรวะเนี่ยแล้วฉันธาตุน้ำได้ไง ราศีทั้งราศีทั้งดาวจันทร์โอ้ my god ราศีมีนดาวจันทร์กรกฎ <laughs> um well ใครแอบฟังคลิปในคลิปประชุมปะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อืม oh shit ไงดีวะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนโชคชะตาไม่เข้าข้างโดนโชคชะตากลั่นแกล้งอะไรอย่างเงี้ยอืม ให้มันขึ้นอย่างเงี้ย แต่ Ten of Wands กลับหัวคือมันอาจจะมีความรู้สึกแบบที่มันมีความรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาที่แบบมันล้อมรอบอยู่อย่างเงี้ยเหนื่อยกับสิ่งที่แบบปัญหารุมล้อมฉันเหลือเกินทำไมฉันเหนื่อยขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าก็แก้ได้อะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้มีภาระที่เยอะขนาดนั้นมัน พูดไงดีว่าสิบสิบไม้เท้า มันมันก็เหนื่อยนะแต่มันก็ไม่ได้ท้อว่ะเออ อืมก็เหนื่อยนะแต่ก็ไม่ได้ท้อก็ถูกแล้วมันก็เหนื่อยแต่มันก็ไม่ได้ท้อ มันจะอ่านอะไรได้อีกล่ะเพราะมันรู้สึกว่ามันมีอะไรค้างอยู่ตรงเนี้ย โอเค มันอาจจะเป็นปัญหาที่แบบ มัน มันอาจจะเป็นปัญหาที่มันแก้แล้วหายนะ มันเป็นปัญหาที่แบบ ไม่ได้เดิมๆ ซ้ำๆซากๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่ได้ท้อ มันก็เลยไม่ได้อะไรหรอกมั้ง อะไรเงี้ย แล้วก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเข้ามาเยอะด้วยแหละ The Wheel of Fortune กลับหัวขนาดเนี้ย อ่า หรือไม่ก็ช่วงนี้คุณอาจจะต้อง แล้วก็ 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 แล้วก็ไม่ใช่หรือไม่ก็ และก็ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบพูดคุยกับใครหลายๆคนเนาะ มีการมีตติ้งกันบ่อย มีการพบเจอ มีการพบปะสังสรรค์คนที่บ่อยอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้แฮปปี้กับอะไรมันเลย คุณแบบว่าให้ฉันอยู่บ้านให้ฉันได้แบบนอนอยู่บนเตียงชาร์จพลังของฉันไม่ได้หรืออะไรประมาณเนี้ย อืม เป็น energy ของความแบบ <sighs> มันก็เหนื่อยนะ แต่ว่าถามว่ามันดีไหม มันก็ดี มันก็โอเค เพราะว่าหัวหน้าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เป็นแบบ weird strict boss อะไรเงี้ยเขาก็แบบเป็น boss ที่แบบเออเขาเข้าใจแล้วเขาก็อาจจะ take care เราด้วยอะไรเงี้ย อืม หรือมีคนรอบข้างอะไรเงี้ยคอย support คอยช่วยเหลืออะไรเงี้ย เวลาคุณเหนื่อยเขาก็ไม่ได้แบบว่า listen เขาก็ไม่ได้แบบว่า listen to judge you อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ listen จะแบบเออเอามา critical you อะไรเงี้ยเขาก็แบบ listen เพื่อที่จะแบบเออเพื่อที่จะ help อะไรโอ้โหเขาฟังเพื่อที่จะไม่ได้ตัดสินหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์คุณ แต่เขาฟังเพื่อที่เขาจะช่วยคุณได้ เออ ก็แค่นี้ โอ้ย อืมอะไรอีก ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกนอยๆ เบื่อๆ เซ็งๆ ดาวๆ เนาะ โอเค ขอดูในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนต่อเลย มา เดี๋ยวเห็นอะไรอีกเดี๋ยวเพิ่ม เพิ่มเติมให้ มันมันมันรู้สึกว่าอีอีตรงเจ็ดใบตรงเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าคือมันต้องมีอะไรแน่ๆ มันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้โหเด็กถือดาบ เดสกับหัว เอสพอนหัวตั้ง ในเรื่องของการงานหรือการเรียน อ้าว การงานการเรียนก็ดูมีความสุขดีนี่คะ การงานการเรียนก็ดูมีความสุขดีเนาะ ก็แบบก็ไม่ได้อะไรก็จอยๆม่วนๆจอยๆไปอะไรเงี้ย ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไปดื่มไป drink บ้างอะไรเงี้ย อืม คุณเป็นคนที่ชอบเสียสละนะเนี่ย เป็นคนที่ชอบเสียสละให้คนอื่นนะเนี่ย แบบว่ายังไงวะ แต่ก่อนคุณอาจจะแบบมีความสุขมากกว่านี้แต่คุณยอมเสียสละเหมือนแบบ energy ดีๆของคุณตรงเนี้ย แบบหยุ่มหนึ่ง <laughs> อะไรเล็กๆน้อยๆให้เขาไปอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้รู้สึก เสียดายนะกับสิ่งที่คุณให้คนคนอื่นไป อันนี้คือยกภาพให้เห็นง่ายๆ เสียคุณก็ไม่ได้เสียดายกับความสุขที่คุณให้คนอื่นๆไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ยังมีอยู่อะอะไรเงี้ยเหมือนพูดง่ายๆนะ ถ้าจะเห็นภาพเหมือนแต่ก่อนคุณมีแก้วสิบอัน คุณก็แบ่งให้คนอื่นสักหนึ่งแก้ว แต่คุณก็ยังมีครบเอ้ยคุณก็ไม่ได้มีครบหรอกไม่ได้มีครบมันก็ไม่ได้สิบอันเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ยังมีใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยก็แบบเป็นคนที่แบ่งปันให้คนอื่นนะแต่จะไม่แบ่งปันให้คนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนอะไรแบบซึ่งเป็น energy ที่ดีมาก อืมเป็น energy ของสาวมั่นสาวรักตัวเองหนึ่ง ในเรื่องของการงานเนี่ย มันถามว่ามีการเริ่มต้นใหม่ไหมไม่ คุณจะได้ออกไหมไม่ คือคุณจะอยากออกไหมไม่ คุณไม่ได้อยากออก คุณจะได้ออกไหมแล้วคุณก็จะไม่ได้ออก ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ด้วย คืองานตรงเนี้ยมันเป็นยังไง มันก็จะเป็นอย่างนั้น ไปไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณลองขอแบบขอโอกาสจากบอสแบบว่า ขอตำแหน่งงานที่สูงขึ้นหรือขึ้นเงินเดือนให้เหตุผลให้ดีด้วยนะว่าเพราะอะไร อืม อืม แต่คุณทำได้นะ ถ้าอยากทำอะไร ถ้าอยากทำอะไรในเรื่องของงานหรือ business อะไรอยากเปิด business ของตัวเองเพิ่มอะไรเงี้ยทำได้ คุณทำได้ อืม คุณทำได้แต่ว่าลองคิดดีๆก่อนไหม ลองแบบ ถ้าเกิดแทนที่จะแบบสมมติฟังแบบว่าเออกลางปีเนี้ย ลองย้ายไปแบบกลางปีจนจะเลทจนจะปลายปีลองดูไหม ลองดูก่อน แบบว่าลองขยายแบบขยายเวลาไปอะไรเงี้ย แต่ก่อนคิดว่าเฮ้ยสองเดือนนี้เดี๋ยวเราจะลงทุนอันนี้ดีกว่า ลองคิดดูดีๆ แล้วขยายเผื่อเวลาจากสองเดือนเป็นสักสามเดือนดูไหมสี่เดือนดูไหมอะไรเงี้ย ลองดูดีๆก่อน อืม แค่นั้นเลย อย่าเพิ่งทำอะไร อย่าอย่าตัดสินใจอะไรที่มันวูบวามอะไรนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วทุกอย่างมันจะดี อืม สร้างความมั่นคงก่อน และหลังจากนั้นความรวยจะตามมา โอเคปะอ่า ความเงิน <laughs> ความรัก ความรักการเงิน มาดูการเงินของชาวธาตุน้ำหน่อย การเงินนะจ๊ะ การเงินนะจ๊ะ สรุปให้ขึ้นความรักตลก Queen of Swords กับหัว แล้วขึ้นตำแหน่งเดียวกันด้วยไง ดาบ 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 ช่วงนี้อาจจะได้ใช้คำพูดเนาะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบได้ใช้คำพูดแบบค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย อืม อาจจะต้องได้พูดเยอะอะไรเงี้ย เออ เพราะมันเป็นการพูดนะเนาะ แต่ก็ดูมีไม่ดูไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรมาก ดาบอีกแล้ว <laughs> Eight of Swords โอเค ในเรื่องของการเงิน Three of Wands Four of Wands Ten of Swords ในเรื่องของการเงิน รายจ่ายมีไหม มี รายรับมีไหม มี balance ได้ไหม ได้ ไม่ได้มีอะไรมากแหละ แค่นั้นเลย อืม รายจ่ายมีไหม มี รายรับมีไหม มี ราย แล้วก็ balance ได้ไหม ได้ จบ โอ้ย แต่ตอนนี้ถ้าจะให้ถ้าให้จะให้แนะนำนะ แนะนำดูในเรื่องของการเก็บเงินที่เราสามารถแบบ ที่แบบลองเก็บเงินลองลอง save เงินลองประหยัดเงินดูอะไรเงี้ยแบบ วางแผนการเงินนะไพ่มันขึ้นนะวางแผนการเงิน ลองต้องลองอาจจะลองวางแผนการเงินดูฐานเงินจะได้ขยายเพิ่มอืมตอนนี้ความมั่นคงคุณโอเคแล้วมันมันมันเริ่มมีแล้ว หรือไม่มีวะ คุณไม่ได้วางแผนการเงินอะแต่ตอนนี้คุณไม่ค่อยได้วางแผนการเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไปวางแผนการเงินคุณอาจจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงก็ได้นะแต่ไปวางแผนการเงินให้ดีๆว่าเดือนนี้เราต้องจ่ายอะไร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 บ้างแล้วเราจะต้องใช้ยังไงใช้ยังไงใช้ยังไงเพื่อที่จะให้มันแบบมันอยู่รอดและมันมีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าถ้าเกิดมันแบบมันไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องฝืนตัวเองอืมก็ใช้ใช้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องฝืนตัวเองไม่ต้องกดดันตัวเองอะไรมากแต่ถ้าเกิดมันมีเงินเก็บแล้วก็ค่อยๆเก็บ ลงทุนดูลองลงทุนดูก็ได้ลงทุนออมสินลงทุนอะไรก็ได้ที่แบบ มันสามารถให้ความมั่นคงกับเราได้ก่อนมันไม่อยากเวลาคิดเรื่องเงินอย่าคิดแบบว่าเราจะรวยข้ามคืนค่อยๆคิดแบบว่าเราค่อยๆเก็บสะสมในเรื่องของความมั่นคงค่อยๆคิดค่อยๆเป็นค่อยๆไปเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆพอถึงวันนึงพอมันมั่นคงปั๊บเงินในตรงนี้มันใหญ่ขึ้นเราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรได้บ้างแล้วหลังจากนั้นอ่ะ มันเดี๋ยวความรวยจะเข้ามาหาเข้ามาเข้ามาหาเองขอแค่เรามีความมั่นคงก่อนอืม แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยอืมมาในเรื่องของความรักหน่อย อ่าเวลาพูดอะไรเนี่ยเวลาจะพูดอะไรเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆพูดนะอย่าอย่าพูดแบบอย่าพูดแบบไม่ทันได้ท่วงคิด อืมคิดก่อนพูดประมาณนั้น ความรักโสด Energy คนโสดแรงมาก แน่นอนค่ะดิฉันก็โสดอ่ะ คนโสดอ่ะ ช่วงเชียโสดหัวกลับ หรืออาจจะมีแฟนก็ได้นะได้หมด Queen of Wands หัวตั้ง โอ้สาว Independent หนึ่ง <coughs> ช่วงนี้ยังไม่มีใครเข้ามา ช่วงนี้จะยังไม่ค่อยไม่ไม่มีใครเข้ามา อืม อ่ะอาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนจิตสนใจแต่ว่า อ่า มันอาจจะช่วงนี้อาจจะมีคนสนใจคุณอยู่นะ แต่คุณแบบยังไม่ได้อยากรับโอกาสอะไรประมาณเนี้ย อืม ใช่ คุณยังอยากโสด อยากโสดสวยและรวยมากอะไรไปก่อนอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่บ้าน มีความสุขกับตัวเองเงี้ยไปก่อน คุณอาจจะแบบไปเจอเรื่องความรักอะไรแย่ๆมาบ่อยๆอะไรเงี้ย อาจจะประมาณแบบว่า เอ้ย เคยเจ็บแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้เราแบบโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็โสดมานานมากจนเราแบบเราชินมั้ง แล้วเราก็แบบ เฮ้ย อยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่ว่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากเปิดรับใครอีกเลย หรือไม่ก็แต่ก่อนมันก็ได้แบบว้ายอยากมีผัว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  อะไรประมาณนี้แต่ประมาณแบบว่า เหมือนเพื่อนคนรอบข้างเอาแต่เรื่องความรักที่แบบทะเลาะกับผัวไม่ฟังทุกวันก็แบบเออกูไม่อยากมีความรักแล้วไม่อยากมีผัวแล้วอยู่กับตัวเองดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยเออ ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของคนมีแฟนหรอหรือคนคุยถ้าคนคุยก็โสดทั้งคู่ ก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปฝ่ายหญิงฝ่ายคุณไม่ใช่ฝ่ายหญิงฝ่ายคุณนะเป็นคนที่แบบฝ่ายที่ independent นั้นเราจะโสดหรือไม่โสดก็ได้เธอจะรับรักฉันหรือไม่รับรักก็ได้ฉันไม่แคร์อะไรเงี้ยเพราะฉันมีเงินอะไรประมาณเนี้ยอืมส่วนถ้าเกิดเป็นคนมีคู่ ความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆนะคะอืม ยังไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรมาก โอเคดูซิว่าไพ่ Oracle อยากบอกอะไร Universal love is true slow. It's not about being right, it's about doing the right thing. Okay. Okay. ความรักมันเป็นสิ่งที่ universal ความรักมันเป็นสิ่งที่มีทั่วทุกจักรวาลทั่วทุกพหุจักรวาลทั่วทุก multiverse ทั่วทั่วทั่วทุก world อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น love all เพราะฉะนั้นเราเราเราก็แค่ love all เราก็แค่แบบรักตัวเอง ถ้าเกิดเรารักตัวเองมากพอวันวันใดไม่ไม่ใช่แบบ ถ้าเกิดเรารักตัวเองมากพอ ถ้าเกิดเรารักตัวเองแล้วอะ วันวันหนึ่งอะจะมีคนเข้ามารักเราเองคำว่ารักตัวเองมันหมายถึงอะไร แค่คุณคิดอยากแค่คุณแบบคิดอยากรักตัวเอง คุณก็รักตัวเองแล้ว แค่คุณแบบเข้าเข้าใจให้เกียรติและเคารพตัวเองแค่นั้นจบเลย ยอมเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์แย่ๆถึงแม้ตอนนั้นเราจะเจ็บมาก นั่นแหละ แค่นั้นแค่แค่นี้คือ แค่เรียกว่าคุณรักตัวเองแล้ว อืม คือแบบทำให้ตัวเองดีขึ้นน่ะคำว่ารัก <coughs> ขออภัยครับคำว่ารักตัวเองคือการที่ทำให้ตัวเองในดีขึ้น ในในบางสิ่งบางอย่าง That's it แค่นั้นเลย อืม พอคุณแจกจ่ายกระจายความรักคนให้ไปให้คนอื่นไป สักวันหนึ่งความรักที่คุณให้คนอื่นไป มันจะวนกลับมาหาคุณเองไม่ช้าก็เร็ว อืม แล้วก็มันไม่เกี่ยวที่ว่าเราจะถูกหรือเราจะผิด แต่มันเกี่ยวที่ว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่า อืม แค่นั้น มา ตั้งคำถามนะฮะ The Book of Answer Your action will improve things การกระทำของคุณจะ improve คือ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ การกระทำของคุณจะเป็นตัวบ่งชี้ ให้ได้ว่า improve หมายถึงอะไรครับ รู้นะว่ามันคืออะไรแบบ improve แบบ improve แบบแบบ self improve แบบเออเราแบบยืนยันตัวเอง <laughs> เรา ทำให้ตัวเองดีขึ้นน่ะเออมันหมายถึงแบบว่าการกระทำของคุณจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเออแค่นั้นแหละการกระทำของคุณจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเองโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนี้ไปละ บ๊ายบาย